คุณหมอฝากอะไรถึง เอ่อ แฟนๆ ChurakChuros บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเที่ยวเรื่องโรค รวมไปถึงเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพใจค่ะ
ค่ะเมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะนะคะ เชิญเที่ยวทั่วไทยนะคะทำให้เศรษฐกิจเราสะพัดและอย่าลืมอันหนึ่งก็คือนะคะ
อืม
ถ้าคุณพร้อมจะมีน้องก็มีช่วงเที่ยวนี่แหละค่ะ
อืม
น้องเหนือน้องใต้นะคะ
<laughs>
น้องโตเกียวฮ่องกงน้อง
<chuckles>
นะคะภูผา
น้องเหนือน้องใต้ น้องอะไรว่าไป
เออ
ค่ะ
ก็ที่ตอนนี้เนี่ยประชากรไทยนะคะ เข้าสู่นะคะ ประเทศสูงอายุแล้วนั่นคือมีมีประชากรที่อายุเกิน หกสิบ ปีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
วิธีแก้ไขน้องตัง
ค่ะ
นอกจากช่วยเหลือให้สวัสดิการต่างๆ ดูแลเรื่องสุขภาพอนามัย คือเรื่องของ สุขเพศนี่แหละ
อืม
นะคะ ก็คือดูแลเรื่องสุขภาพสุขเพศ
ค่ะ
และเพื่อส่งเสริมให้วัยที่ควรจะมีลูกมีลูก การมีลูกการเพิ่มพลเมืองที่อายุน้อยเป็นการแก้
อา
ประเทศผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
นะคะดังนั้นก็ชักชวนกันในช่วงนะคะ ช่วงเที่ยวฤดูท่องเที่ยวของเรานี้บรรยากาศดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็อวยพรให้มีน้องๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างประเทศเลยนะ มันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ลูกเป็นลูกของเราอย่างเดียว แต่ว่าประเทศเรากำลังต้องการนะคะ อย่างที่ชัญวลีพูดว่าตอนนี้การคลอดลดลงเหลือ สี่แสนคน
อืมค่ะ
ต่อปีนะคะ และส่วนหนึ่งไปเป็นส่วนที่ตั้งครรภ์เสี่ยงสูง
ค่ะ
คือคลอดวัยรุ่นและวัยสูงอายุนะคะ ดังนั้นคนไหนพร้อม คำพูดก็คืออย่ารอรวยนะ
อืม
ลูกเราเลี้ยงให้มีความอดทนนะคะ
ค่ะ
มีการแก้ปัญหานะคะ ก็จะทำให้ลูกเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ประเทศชาติของเราขับเคลื่อนไปนะคะ
ค่ะ
มีความเจริญนะคะ ก็นี้ชักชวนกันในวันหยุดนี้นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร